Yet?
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ บ่ได้ลง YouTube นานแล้ววันนี้มาสเปนจังลงพี่น้องมาสเปนนี่แหม ผู้ชายสเปนมีแต่โตหล่อๆลูกชายก็ยังชมเลย เบิ่งเจ้าของเนี่ยเบิ่งหัวเจ้าของเนี่ยนั่น เบิ่งเขาแต่งตัวสะอาดสะอ้านเด้พี่น้อง เออ เบิ่งตึกสเปน นี่ ข้างทาง ทานย่างไป มีแต่รถคันน้อยๆเด้พี่น้องคันน้อยๆ เออ จอดจะปุจะปิเป็นตาฮักแหม บ้านเมืองเขาก็สะอาดเรียบร้อยเด้พี่น้องค่ะนี่ในเมืองเด้อสาวจันอยู่ในเมือง สาวจันมาอยู่ในเมืองเด้อจ้ะ นี่ อันนี้คือท่าสี เป็นที่ใจที่จอดรถล่ะพี่น้อง เดาเอาก็ถือค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้จอดฟรี น่ะมีแต่รถน้อยๆนี่มีเทสลานำ เออ รถคันน้อยๆพี่น้องตาฮักตาฮัก แล้วรถกับบ่หลายนำ นี่กำแพงหยังโอ้โอ <laughs> เนี่ยกำแพง เนี่ย ไปย่างไปสิสั่นจักหน่อยในเด้อบ่ได้เอาที่กันสั่นมา ไปค่ะไป เบิ่งรถคันนี้แม่ตาฮัก ป๊าป๊า this car is cute look this car.
Huh? Oh, you like that, huh? I give you one.
<laughs> Okay.
You want that?
Yeah, go to
There's another one.
try this one too. นี่พากันเบิ่งรถคันน้อยๆไหมพี่น้องตาฮักคือหยังนี่ตัว อ่ะรถแท็กซี่ก็คันน้อยๆพี่น้อง เออ เพราะว่าสิซื้อให้ <laughs>
Yeah, we want to go buy cookies,
สิซื้อให้ <laughs> ว่าถ้าแพงก็บ่เอาเด้อนี่รถเบนซ์กับรถเบนซ์คันน้อยๆพี่น้องเป็นตางาม
but we also
ว่าน่ะค่อยสะอ่อนรถเป็นตาฮักคือหยัง
Yeah, the cookies everywhere.
น่ะ ตาฮักตาฮัก คุณ อพาร์ตเมนต์คอนโดหรืออพาร์ตเมนต์วะ
That might be part of the
งามเนาะสวยเนาะ ตึกเขางามงามตัวพี่น้องเห็นบ่ นานาในสนใจคัก นานา will bring camera later ฮะ Walk by yourself ฮะ วู้ฮู้ รถบัสค่ะ อันทุกข่อยนี่ปานบ้านนอกเข้ากรุง
You ever heard of Eladio?
ถ้าคันน้อยๆงามๆพี่น้องนี่น่ะ นั่นน่ะ เบิ่ง <laughs> ไปเฮาไปกัน
Yeah.
มีลูกชายสันกันใหญ่แล้ว
Portugal.
ไปค่ะ ตอนนี้ติดไฟแดง ตึกเขาก็งามเลยพี่น้องมักเลย เออ อ่า look at this นานาบอกนี่รถฉันคนว่า You miss your car? <laughs>
Yeah, I do.
อ่าฮะ
This one looks nicer than my car though.
No, different different years. ว้าย เหม็น
That's not an X3. That's probably an X5.
Sorry, sir.
Lex,
What?
walk on this side, both sides.
มีแต่คนตัวน้อยๆนี่ เออบ่ขึ้นเด้อ Not me <laughs> up there. <laughs>
How long it takes
ย่างไปกันค่ะ
guy
ยังบ่เจอหยังเลยจ้ะพี่น้อง ยังไม่เจออะไรเลย ฝนตก
See that, bro? The little window with the butterflies on it?
อือฮะ ยังทุกข่อยเป็นบ้านนอกเข้ากรุง นี่ เดี๋ยวอันให้แดดสะกอนเปรียงๆสะกอนจะมาถ่ายรูป
More of those little apartments. Hostel. You know what a hostel is? You know what a hostel is?
<laughs>
Yeah, it's like a
ไป
hotel.
อือฮึ
It's like not very nice. College kids and things like that. Travel that.
ไปค่ะ
Restaurant.
ตึกบ้านช่องเขา
Yeah.
มันก็แต่งตัวสะอาดสะอาดเด้คนเมืองนี่ผู้ชายแหม เออ ตัดผมงามเรียบร้อย อันนี้อะหยังน้อนี่ ข้อยอ่านบ่ออกดอกพี่น้อง <laughs> เป็น subway เป็นรถไฟฟ้า ลงไป
We already did the sewer
เหม็นยาสูบคัก อิว โอ้ย โอ้ย นี่ โอ้แต่เป็นบ้านเฮากับหัวลำโพงเด้อพี่น้อง ฮะ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็หัวลำโพง
We got to get used to this place. Like this is where we go to Valencia.
อือฮึ
Not like back here, we got to go far. Maybe take an Uber to a different part. I think they got like different levels to
บ้านเฮาก็ หมอชิตหัวลำโพงสนามบินนั่นแหละจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาหาช้อปปิ้ง โอ้ชุดน่ารัก This dress look nice. อืม อือฮึ ไปจ้ะ อันนี้เป็นอิหยังเกาะ ขนม พวกขนมพวกเค้กพี่น้อง ช็อกโกแลต นี่ร้านหนังสือ ไปต่อ ครั้งแรกมาสเปนกัน ตอนนี้เป็นเวลา 5:30ค่ะ 5:30ในสุดเวียดนามมีแต่งามๆเดี๋ยวก็มาหาเอา <coughs> อือฮึ คนหลายอยู่ค่ะ อ๋อ บริษัททัวร์
Look, look. Oh, if I turn on data roaming.
โทรศัพท์ไม่มีสัญญาณ ทำอะไรจัน Oh, we have exchange too.
It's giving me some 2G, huh?
What's the name of the thing here?
Tuk tuk.
Like TUK?
Yours working?
<laughs> Go get the Wi-Fi over there, right? By screen.
Mine's working now. I just did that data roaming thing.
I got Wi-Fi.
Huh?
I got
โทรศัพท์บ่ค่อยดีกันค่ะ เด็กน้อยเขารู้ว่าเขาเฮ็ดแนวใด
I got an
แถวนี้ก็คือสิมีแหล้วหม้องกิน ได้ไหม บ่มีภาษาอังกฤษเลยเดะจักอย่างเดะพี่น้อง ต้องใช้ map เดะนี่ อันนี้หม้องแลกเงินได้อยู่ ATM คือบ้านเราแหละ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ